สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับ ผมก็จะมา เปรียบเทียบประกันไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด 2019 ว่าเจ้าไหนเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากที่สุด ก็เป็นอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า ในปัจจุบันนี้นะครับ โรคโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ เป็นโรคระบาดที่ ติดกันไปทั้งโลกนะครับก็สร้างความ หวาดกลัวให้กับ ผู้คนในสังคมนะครับ ก็ การทำประกันชีวิตนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนะครับ ครับจากข้อมูลของเว็บไซต์ in4today นะครับซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ของ เราเองนะครับ ก็ได้ทำการรวบรวม ประกันชีวิตนะครับที่เกี่ยวกับ โรคโควิด -19 นะครับไว้ หลายตัวด้วยกันนะครับเราก็มาดูทีละตัวนะครับว่า แต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับหรือว่ามีจุดเด่นอย่างไร นะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือกรุงศรีประกันไวรัสโคโรนานะครับโควิด -19 ตัวนี้ก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารกรุงศรีนะครับ ร่วมมือกับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดนะครับ ก็ จะมีอยู่ทั้งหมด4แผนนะครับ เบี้ยประกันถูกที่สุดนะครับจะอยู่ที่150 บาทต่อปีนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเลือกได้สูงสุดนะครับก็คือคุ้มครองชีวิตได้ถึง1ล้านบาทนะครับ ก็คือเป็นแผนที่4ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าตัวของ คุ้มครองชีวิต1ล้านบาทเนี่ยหมายความว่า เป็นสภาพการเจ็บป่วย ร้ายแรงนะครับก็คือมีโอกาสที่จะเสียชีวิตนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆเลยก็คือขั้นร้ายแรงแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการตรวจพบนะครับ ค่ารักษาพยาบาลที่เราจะได้รับนะครับก็จะเป็นตาม ในบรรทัดที่2นะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแผนไหนนะครับ ก็คือ ประกันตัวนี้นะครับจะจ่ายค่ารักษาตามจริงนะครับแต่ถ้าเสียชีวิตเนี่ย ก็จะคุ้มครอง สูงสุดนะครับตามบรรทัดแรกนี้เลยนะครับก็แล้วแต่แผนที่เราจะเลือกนะครับ อายุเท่าไหร่ที่ทำได้นะครับก็ตามเงื่อนไขเขาก็คือ ตั้งแต่อายุ1ปีถึง99ปีครับผม นะก็สามารถที่จะทำประกันนี้ได้นะครับเบี้ยก็จะเป็นรายปีนะครับจ่ายครั้งเดียว ส่วนตัวที่2ครับ ก็จะเป็น ประกันไวรัสโคโรนานะครับ โดยความร่วมมือของกรุงเทพประกันภัยและก็ TQM Broker นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบเจอจ่ายจบ เจอจ่ายจบหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าตรวจเจอเชื้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะรุนแรงไม่รุนแรงยังไงล่ะ จ่ายเลยตามวงเงินที่เราเลือกนะครับ ถูกที่สุดนะครับจะอยู่ที่ ปีละ99บาทนะครับอันนี้ก็จะได้การคุ้มครองที่ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็จะพ่วงมาให้อีกก็คือมีประกันอุบัติเหตุนะครับ ให้ 30,000 ครับอันนี้ก็จะแยกส่วนกันนะครับ สูงสุดนะครับความคุ้มครองนะครับกับเชื้อไวรัสโคโรนาก็จะอยู่ที่ แพ็กเกจที่3นะครับปีละ499บาทนะครับจะอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับหมายความว่าเมื่อตรวจเจอก็จะจ่ายตามวงเงินที่เราเลือกไว้นะครับ ข้อ แบบนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือมีประกันอุบัติเหตุแถมมาให้ด้วยนะครับ อันที่ 2.2 นะครับ เป็นการยกระดับขึ้นมาอีกนะครับอีกหนึ่งขั้นนะครับตัวนี้จะมีการให้ค่ารักษาพยาบาล ตามจริงนะครับ ตามจริง มีอยู่2แพ็กเกจนะครับก็คือ799บาทต่อปีเนี่ยก็จะให้ค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 100,000 บาท นะครับ แต่ถ้า อาการร้ายแรงนะครับ จะนำไปสู่การเสียชีวิตนี่ก็จะ มีวงเงินที่1ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือ999บาทตัวนี้ก็ มีค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับแล้วก็ ถ้าเจ็บป่วยระยะสุดท้ายก็2ล้านบาทนะครับ อายุเท่าไหร่จ่ายเท่ากันครับแล้วก็ ทั้ง2แบบนะครับก็คือ 2.1 กับ 2.2 เนี่ยจะมีข้อดีก็คือ มีประกันอุบัติเหตุ พ่วงมาด้วยนะครับ อันที่3ครับ ของไทยไพบูลย์ประกันภัยนะครับอันนี้ก็จะมีแพ็กเกจเดียวนะครับ จำง่ายนะครับจุดเด่นก็จำง่ายเลยครับจ่าย199 บาทต่อปีครับเจอจ่ายจบหมายความว่าตรวจเจอปุ๊บจ่ายปั๊บเลยครับที่ 50,000 บาท ครับอายุที่ใช้ ที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่1ปีถึง70ปีครับ อันที่ 4 ครับ ประกันไวรัสโคโรนาของสินมั่นคงประกันภัยนะครับ ตัวนี้มีอยู่ 2 แพ็กเกจนะครับ250 บาทต่อปีเนี่ยมีวงเงินคุ้มครองอยู่ 50,000 นะครับ450 บาทต่อปี วงเงินคุ้มครองอยู่ที่ 100,000 นะครับ จุดเด่นเหมือนกันครับ เจอจ่ายจบนะครับ อายุที่สามารถทำประกันได้คือ 1 ปีถึง 99 ปีครับ ตัวที่ 5 ครับ ประกันไวรัสโคโรนาของ JP ประกันภัยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 2 แผนนะครับหรือ 2 แพ็กเกจนั่นแหละนะครับ ตัวแรกก็คือเบี้ยที่ 270 บาทต่อปีครับ ตรวจเชื้อเจอปุ๊บ แผนแรกนะครับจ่ายที่ 50,000 นะครับพ่วงด้วยประกันอุบัติเหตุครับ 100,000 บาทนะครับ อันนี้จะแยกกันนะ อันที่ 2 ครับ แผน 2 ครับ จ่ายที่ 470 บาทต่อปี ตรวจเจอเชื้อปุ๊บ จ่ายที่ 100,000 ครับ แล้วก็คุ้มครองอุบัติเหตุที่ 100,000 เช่นกันนะครับ อันนี้อายุ 1 ปีถึง 75 ปีครับ อันที่ 6 ครับ ประกันไวรัสโคโรนาของวิริยะประกันภัยครับ วิริยะประกันภัยมีทั้งหมด 3 แผนครับ อันแรกนะครับ 299 บาทต่อปี เมื่อเจอนะครับ จ่ายที่ 30,000 ครับ แล้วก็มีเงินชดเชยให้ด้วยนะครับ ในกรณีนอนโรงพยาบาลสูงสุด 14 วันครับ จ่ายวันละ 300 บาท แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุพ่วงมาด้วยครับ 100,000 บาทนะครับแผนที่ 2 ก็จะเป็น 389 นะครับ ก็จะจ่ายที่ 50,000 บาทเมื่อตรวจเจอเชื้อนะครับ แล้วก็เบี้ยที่ 599 บาทต่อปี จะจ่ายที่ 100,000 บาทเมื่อตรวจเจอเชื้อโคโรนานะครับ ส่วนเงื่อนไขด้านล่างจะเหมือนกันนะครับ อันนี้สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ 15 วันถึง 99 ปีครับ ข้อดีแตกต่างจากเจ้าอื่นตรงที่มีเงินชดเชยระหว่างนอนโรงพยาบาลสูงสุด 14 วันครับ ประกันตัวที่ 7 ครับ ประกันไวรัสโคโรนาของสินทรัพย์ประกันภัยครับ มีทั้งหมด 4 แผนครับ ถูกสุดอยู่ที่ 99 บาทต่อปีนะครับ ตรวจเจอจ่าย 15,000 บาทครับ และก็มีประกันอุบัติเหตุพ่วงมาให้ 4,000 นะครับ สมมุติว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็มีค่าปลงศพนะครับ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ จนสูงสุดอยู่ที่ปีละ 499 บาทครับ ผลประโยชน์ก็คือได้ที่ 100,000 บาทเมื่อตรวจเจอเชื้อนะครับ ข้อดีก็แตกต่างจากเจ้าอื่นก็จะมีค่าปลงศพนะครับ ตัวที่ 8 ครับ ประกันไวรัสโคโรนาของทิพยประกันภัยนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันกับที่ ร่วมมือกับกรุงศรี ธนาคารกรุงศรีนะครับ แล้วแต่ว่าจะสมัคร ผ่านธนาคารหรือว่าสมัครโดยตรงนะครับ แผนจะเหมือนกันนะครับ แผนสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ปีละ850 บาทนะครับ ความคุ้มครอง 1 ล้านบาทนะครับ กรณีเสียชีวิตนะ แล้วก็มีค่ารักษาให้อยู่ที่ 100,000 บาท นะครับ เงื่อนไขก็จะคล้ายกันกับของกรุงศรีนะครับ ทีนี้ ยกตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมดนะครับ 8 ตัวนะครับ แล้วตัวไหนล่ะ ที่น่า สมัครหรือน่า ใช้งานนะครับ ก็จากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทประกันภัย เจ้าใดนะครับ ก็ถ้าวิเคราะห์นะครับก็จะมีตัวที่น่าใช้งานนะครับ ก็คือระดับหนึ่งเลย ประกันของกรุงเทพประกันภัยครับที่ร่วมมือกับ TQM Broker นะครับ อันนี้จะมีวงเงินคุ้มครองเจ็บป่วยระยะสุดท้ายนะครับ หมายความว่า เสียชีวิต นะครับ จะอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับ ในขณะที่เบี้ยประกันเนี่ย จ่ายเพียงปีละ 999 บาทครับ ถือว่าถูกนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยถึงขั้นสุดท้ายก็ยังมี วงเงิน รักษาตามจริงอยู่ที่ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ อันดับ 2 ครับ ประกันของทิพยประกันภัยครับ มีวงเงินคุ้มครอง กรณีเจ็บป่วยระยะสุดท้ายนะครับที่ 1 ล้านบาท นะครับ ในขณะที่เบี้ยประกันภัยเนี่ย เพียง 850 บาทต่อปีนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับเป็นประกันของกรุงศรีนะครับ 2 ตัวนี้จริงๆแล้วมันเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นการรับประกันโดยทิพยประกันภัยนะครับ ก็ อันนี้เป็นข้อพิจารณาจาก ทาง เราเองนะครับ ก็ส่วน ท่านใดที่มีความสนใจในตัวประกัน โรคโควิดนะครับ 19 เนี่ยก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ in4today.com นะครับ ทีนี้สิ่งที่ ก่อนที่เราจะไปซื้อประกันเหล่านี้เราควรที่จะทำความเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า มันจะมีเงื่อนไขมีข้อยกเว้นอยู่นะครับว่าคนที่จะทำประกันได้เนี่ย จะต้อง มีอะไรบ้างมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ อันที่1ครับ โดยรวมๆนะครับ 1ไม่มีอาการเจ็บป่วยจากเชื้อเนี่ยมาก่อนที่ประกันภัยจะมีผลคุ้มครองนะครับ 2ไม่เคยเดินทางไปในประเทศกลุ่มเสี่ยงย้อนหลังไป บางเจ้าก็30วันบางเจ้าก็14วันนะครับ อันที่3ครับมีระยะรอคอยโรคอย่างน้อย14วันหมายความว่าตั้งแต่วันที่เราซื้อประกัน นับไปอีก14วันเนี่ยเราจะต้องไม่ป่วยจากเชื้อนี้ นะครับถ้าไปตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปก็ประกันก็จะมีผลทันทีนะครับ อันที่4ครับไม่เป็นบุคคลที่มีอาชีพกลุ่มเสี่ยงครับอย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลนะครับหรือบุคลากรที่เกี่ยวกับ การบินนะครับเจ้าหน้าที่สนามบิน นักบินแอร์โฮสเตสอะไรเหล่านี้นะครับก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ซึ่ง ท่านที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้า เว็บไซต์ in4today.com เนี่ยเพื่อที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก ลิงก์ แบบนี้ครับรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งก็จะใส่ ลิงก์ไว้ให้ ทุกประกันนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ รอดพ้นจากโรคโควิด -19 ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ